ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำเสนอการบำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกครับ ครับก็สิเป็นช่วงที่ใกล้เวลาสิลงนาครับก็อยู่เหลืออีกประมาณจัก2 ถึง 3 เดือนครับ ซึ่งวิธีการที่เตรียมดินที่ดีที่สุดนี่ก็คือการเพิ่มธาตุอาหารลงไปนำดินครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดนี่ได้ครับขึ้นอยู่กับเกษตรกรของเฮานี่ที่มีความพร้อมแต่ว่าระยะเวลานี่มันขึ้นอยู่กับการว่างงานของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับซึ่งท่านใดบ่ค่อยมีเวลาว่างก็อยู่ประมาณสักเดือนกุมภามีนานี่ก็เป็นการเตรียมดินได้ครับ เพราะว่าช่วงเดือน 6นี่เวลามันสิกระชั้นชิดบางท่านนี่อาจสิบ่มีเวลาเตรียมตัวครับ เตรียมตัวแต่เนิ่นนี่ดีที่สุดครับ โดยแต่ละมื้อนี่ใช้เวลาประมาณจักชั่วโมงหนึ่งหรือ2 ชั่วโมงนำปุ๋ยคอกออกไปใส่พื้นที่ที่จะทำนาหรือทำการเกษตรครับ ซึ่งกองไว้เป็นกองก็ได้ครับค่อยๆเฮ็ดครับซึ่งประโยชน์ของปุ๋ยคอกนี่คุณสมบัตินี่ก็คือเป็นตัวกลางระหว่างดินนี่เฮ็ดให้ดินนี่ร่วนซุยปลดปล่อยธาตุอาหารลงในดินนี่ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกนี่ส่วนมากแล้วจะได้จากมูลสัตว์บ่ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีกีบเท้านี่งัวควายต่างๆนี่แหละครับซึ่งการทับถมของชั้นดินนี่เวลาเราไถไปแล้วนี่มันจะเฮ็ดให้ดินของเรานี่เกิดการปฏิกิริยาทางเคมีย่อยสลายซากวัชพืชนี่จากมูลสัตว์นี่กลับเป็นปุ๋ยให้พืชคือพวกข้าวต้นพืชต่างๆนี่นำไปใช้ประโยชน์ครับซึ่ง ปุ๋ย คอกนี่มีธาตุอาหารนี่ ครบครับบ่ว่าจะเป็นธาตุอาหาร N P K นี่ ซึ่งธาตุอาหาร3อย่างนี่ต้องการ ใส่ในปริมาณที่ มากพอสมควรครับเพราะว่าพืชต่างๆนี่3ธาตุอาหารหลักนี่ เป็นที่ต้องการครับ ซึ่ง มูลสัตว์นี่ ซึ่งท่านพี่น้องผู้ชมได้เห็นนี่เป็นมูลของ โค กับกระบือครับ ซึ่งอาหารของเขานี่ก็คงจะเป็นพวกหญ้าล่ะครับกับฟาง ขบวนการย่อยหมักอยู่ในท้องทับทายออกมา กลับลงสู่ดิน เป็น สิ่งที่ เกษตรกรนี่ใส่ เป็น พวก ปุ๋ยนี่ หมุนเวียนครับ ซึ่งน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ทำเป็นวงเวียนวงกลม ลักษณะ เป็นห่วงโซ่อาหารครับ นี่นำ ของเสียจากสัตว์ จากของเสีย สิ่งหนึ่ง มันก็จะเป็นของดี กับอีก สิ่งหนึ่งครับ ซึ่งหมายถึง ปุ๋ยนี่ ย่อยสลายทุกอย่างนี่สิเป็นปุ๋ยเบิดครับ บ่มีแนวถิ่มครับ สิ่งที่ได้มาจากดินนี่ ซึ่ง ธาตุอาหารนี่ ค่อนข้างจะ มี พวก ไนโตรเจนสูงครับ สังเกตได้ว่าถ้าใส่ปุ๋ย ขี้งัวขี้ควายไปแล้วนี่เวลาเราทำนานี่ ตรงบริเวณนั้น ข้าวนี่จะเขียว งามลำต้นนี่ใหญ่ รวงข้าวนี่ มีน้ำหนักครับ ซึ่งเกิดจาก ปุ๋ยคอก ที่ได้จากการเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ แล้ว การเลี้ยงสัตว์หรือการปศุสัตว์สำหรับ เกษตรกรชาวนานี่ ยังมีความจำเป็นครับ เพราะว่า ระยะหลังๆมานี่ บ่ว่าจะเป็นสัตว์ต่างๆนี่เกษตรกรเฮานี่ มีการเลี้ยงสัตว์นี่น้อยลงครับ ก็เนื่องจากว่าการ มุ่งหน้าหาอาชีพใหม่ เข้าสู่เมืองกรุงเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม เสียเป็นหลักครับ ก็คงเหลือไว้ตั้งแต่ เกษตรกรนี่รุ่นเก่าๆรุ่นอายุ50 60รุ่นอายุ20 30นี่ค่อนข้างจะมีน้อยแล้วล่ะครับ ซึ่งส่วนมากแล้วก็ส่วนจะเป็นผู้จัดการนา ถึงเวลา ก็จังมาเฮ็ดครับ แต่ว่า เวลาบำรุงรักษานี่ บำรุงดินนี่ บ่ค่อยมีเวลาครับ เพราะว่า เกิดการ แรงงานข้ามจังหวัด อยู่ในพื้นบ้านก็ส่วนมากก็จะเหลือตั้งแต่คนเฒ่าครับ อยู่กับหลาน แต่ว่าถ้าเกษตรกรท่านใดมุ่งหน้าที่ทำนาเป็นหลัก การบำรุงดินนี่ขาดเสียบ่ได้ครับ เพราะว่าแต่ละปีนี่ข้าวนี่นำธาตุอาหารจากดินนี่ขึ้นไปใช้หลาย เฮาก็ต้องเติมเต็มในสิ่งที่มันขาดกลับลงสู่พื้นดินคือเก่าครับ ครับ สำหรับการบำรุงดินที่ได้ผลประโยชน์ดีที่สุด ได้ความงามของข้าว ข้าวเมล็ดแต่งตึง ก็คงต้องเป็นการบำรุงดินด้วยปุ๋ยคอกครับ ดีที่สุด ซึ่งเกษตรกรนี่ก็สามารถที่จะนำลงสู่พื้นดินได้ครับ ในช่วงระยะเวลาที่ประมาณเดือนกุมภาเป็นต้นไปครับ เพื่อรองรับการทำนาในรอบต่อไป การไถก็จะได้มีความสมบูรณ์มากขึ้นครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ การบำรุงดินด้วยปุ๋ยคอก ก็ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมและกดติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ